แปลงนี้ก็มีทั้งผักกาดขาวนวลน้อย กวางตุ้งใบหยก ผักกาดหิน ที่ปลูกซ้ำๆ กันอยู่จั่งซี้ เพราะว่าชนิดที่ปลูกนี่ก็คือเป็นตัวหลักที่ลูกค้าให้ความนิยม เมื่อลูกค้านิยมแบบนี้ เราก็ต้องจัดให้ตามนี้ ที่ฮู้นี่ก็เพราะว่าเป็นคนไปบริการขายเอง